สวัสดี วันนี้เราพบกับใน Roblox map Blox Fruits วันนี้เราจะไปล่าหนวดดำกัน เราไปกันเลย ไหนนี่จะมาในแบบตัวละครผู้หญิง ไปกันเลยดีกว่า ขี่เจ้าทะเลไปเลยนี่เนี่ย skill แรกมา อาคายินุ skill ที่สองขี่เจ้าทะเลแค่นี้แหละไปละ ทำไมทำทอมถึงเป็นตัวละครผู้หญิงเหรอ ก็ไม่รู้สิครับ เสกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มาจังหวะนี้โอมูได้ถือปลดลง วันนี้ มัดอาคาอินุ มัดปืนกลโอ้วัตฟักมันวาร์ปได้ด้วยเหรอวะ โอ้เพิ่งรู้เนี่ย ยังไงจะมาล่าล่าเจ้าลูกมาโอ้โห เอ้ยลืมไป skill นี้มันก็ตกนะ พลังแห่งความมืดมนสินะ เงียม เกมแม่ง โคตรโกงแต่ว่าเกมแม่งโคตรกาก เออ เออเฮ้ยมีมันมีโปรมาช่วยกูด้วย what the มันมีโปรมาช่วยผมด้วยทุกคน นู่นน่ะมันมีโปรช่วยผม แต่โปรตอนนี้มันจะตายแล้วอ่ะ สงสารน้องโปรอยู่ เออ ไป ไอโปรมึงจะตายแล้วนั่นน่ะโปรตาย วัดเออเคยยิน มาเชลดีที นั่น โปรมาช่วยทุกคนอ่านั่นคือว่าแล้ว มาเชลดีทีตายซะ มึงเอาให้กูบ้างเลยไอโป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว โอเคไปแล้วทุกคน ไม่มีอะไรมากคลิปนี้โคตรไวเลยแม่งโคตรไวโคตรหาโคตรหาโคตรหาอีกแล้วกู เอาละทุกคนแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ล่าหนวดดำแบบใช้โปลิโอโนหนึ่งไปแล้วทุกคนกรุณากดไลค์กด subscribe ด้วย